สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรา พาทุกท่านมาแวะชมที่ขายผ้าไหมบ้านท่าสว่างนะคะของจังหวัดสุรินทร์ซึ่งถือว่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่มีการบริการผ้าไหม ด้วยนะคะ โอ้ มาครั้งก่อนนี้เรายังไม่เคยเห็นตัวนี้เลยนะนี่มาครั้งนี้เยอะ
อาจารย์
สวัสดีจ้า
คิดถึงเหมือนเดิม
อ๋อแปลว่ามีผ้าเก่ามาบริการอย่างนี้เยอะมากเลยเนี่ยค่ะทุกท่านค่ะสวยมากเลย ตอนเรามาตอนนั้นยังไม่เห็นมี อันนี้มันเป็นไซส์อะไรเอ่ยตัวนี้
คิดถึงเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาตอนนี้สดใสหน่อย มันมีไซส์อยู่นะอาจารย์
เออ
42 44 XL L อย่างเงี้ย
44 44เรา44เราต้องใส่อันนี้คือน่าจะเป็นคลุมเนาะ ต้องคลุม
ตรงมาสอยไปตัวหนึ่งแล้วอาจารย์
คือเหมือนลักษณะว่าเราใส่ทำคอนเทนต์ทำอะไร
ใส่อะไรก็ได้แล้วคลุมใช่ค่ะอาจารย์ค่ะแบบ
ใช่ไหม ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะนี่ พื้นหนึ่งเท่าไหร่นี่ตัวนี้
42 พิเศษให้อาจารย์นะ พิเศษพิเศษค่อยว่ากันสำหรับอาจารย์
โอ้ย
ต้องสอยไปตัวหนึ่งแล้ว
ชอบที่ชอบมากก็คือผ้าเก่านี่แหละ อันนี้ก็สวยอีกแบบนึง
อันนั้นเป็นป้ายค่ะอาจารย์ขา
นะคะสีม่วงเทรนม่วงอันนี้ดัง
ใช่กำลังเลย
เริ่มดังนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผ้าไหมนะคะเป็นผ้าไหมเป็นผ้าปูมด้านหลังของเรานี้คือจะเป็นผ้าปูมที่ถักทอด้วย กลุ่มชาวบ้านนะคะที่แม่ค้าได้นำเข้ามาบริการในพื้นที่ของท่าสว่างนะคะซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำหรับการช็อปนะคะไหมแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ในเรื่องว่าใครอยากได้ผ้าไหมเป็นผ้าปูมเป็นผ้าลายโบราณนะคะแล้วก็มาดูเทคนิคการถักทอไหมตลอดจนถึงผ้าไหมที่ เป็น ผ้าไหมยกทองนะคะต้องมาที่นี่นะคะที่เดียวของจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ที่บริการไหมเลยนะคะ ตัวนี้เรามีทุกสีแล้วนะเนี่ยมันไม่มีผืนไหนที่มาต่างจากนี้เลยเหรอ
ค่ะไม่ค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ค่ะอาจารย์ค่ะ
เออน่าจะมีเทรนม่วงมาบ้างเนาะยังไม่มีเทรนม่วงมาเลยนะผ้าตัวนี้น่ะ เนี่ยตัวนี้เรามีแล้ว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 เอาตัวนี้ล่าสุด ก็เลยว่าเอ๊ะมาหาดูว่ามีม่วงม่วงหรือเปล่า
ม่วงยังเลยอาจารย์ค่ะตอนนี้ค่ะม่วงยังไม่มาเลยเพราะว่าเดี๋ยว
ยังไม่มาใช่ไหม อ๋อ ตัวนี้น่าจะเป็นลักษณะเป็นผ้าคลุมออกแบบเป็นผ้าคลุมนะคะนี่เนาะ แล้วก็เป็นผ้าไหม เรียกว่าเป็นผ้าเก่านะคะเรียกว่าเป็นผ้าเก่าแล้วก็มาดีไซน์เป็นการออกแบบแบบใหม่ ถามว่าผ้าเก่าดีอย่างไรนะคะผ้าพวกนี้มีอายุราวเป็น10 ปีแล้วนะคะผ้าพวกนี้จะมีอายุราวเป็น10 ปีเพราะการถักทอในสมัยโบราณนะคะคือ รุ่น ตายายพ่อแม่ของเราเนี่ยในการถักทอพวกนี้จะเป็นผ้าไหม จะเป็นไหมที่สาวมือเนาะไหมเลี้ยงเองสาวมือแล้วก็เป็นไหมเส้นใหญ่นะคะแล้วก็เป็นการย้อมด้วยสีธรรมชาติแล้วก็เป็นการจับลายด้วยผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยยุคเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนะคะแล้วทีนี้โดยเฉพาะเนื้อผ้าเนี่ยก็มีความคงทนฉะนั้นเวลาใช้มาตลอดระยะเวลา 20-30 ปีนะคะผ้าไหมก็ยังเหมือนเดิมนะคะดังนั้น คนที่มีไอเดียพิเศษเนี่ยเขาก็เลยได้นำส่วนของไหมในรูปแบบต่างๆเนี่ยก็เลยมาออกเป็นรูปแบบในการเย็บนะคะแล้วก็เข้าเป็นแบบใหม่ขึ้นมาแล้วก็ยังเป็นการสร้างมูลค่าให้ ได้ยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะดังนั้นนี่ก็คือ เขาเรียกว่าความมหัศจรรย์ของไหมว่า ไหมยิ่งเก่ายิ่งมีราคานะคะไม่ใช่ว่าทอเดี๋ยวนี้ปุ๊บได้ราคาเดี๋ยวนี้ถ้าไหมยิ่งเก่ายิ่งมีราคาเพราะ1เป็นไหมที่สาวมือนะคะแล้วก็เส้นใหญ่แล้วก็ผ่านการซักผ่านการย้อมมานานแล้วก็เลยใส่แล้วก็คือแล้วก็เลยนุ่มนะคะใส่แล้วนุ่มแล้วก็พริ้วสวยแล้วก็ไหมเนี่ยก็จะเป็นผ้าชนิดวิเศษที่สะท้อนแสงได้ดีแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ